ถ้าเราไม่เป็นเจ้ากรรม
ทำไม อะไร
คือตามที่ฟังพระอาจารย์มาเนี่ยนะคะถ้าเราไม่เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันนะมันก็ไม่ เข้ามากระทำใช่ไหม
เอา
อันนี้เหมือนยกตัวอย่าง
กัน พวกกันคนดินเคนยานาลากาเอธิโอเปียร่วมกันที่ซาอุดิอาระเบียร่วมเราก็ต้องส่งกำลังไปช่วยถ้าเป็นนายเวรกัน
คือลักษณะที่ว่าเป็นพยาบาลเนี่ยดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคติดต่อ
ถ้าไม่เป็นนายเวรกันรับรองว่าไม่ได้ไปฉีดยาใส่แน่นอนมันต้องเคยกันจึงได้ไปฉีดแล้วแก้ทีนี้อย่าให้มันเป็นเวรต่อไปไง
ค่ะก็ในกรณีที่ว่าดูแลโรคติดต่อเนี่ยกลัวโรคติดต่อจะติดอย่างนี้ค่ะแต่ว่าในกรณีเอาสมมติซาก็ดีไข้หวัดนกก็ดีอะไรอย่างนี้
โรคอะไรโรคติดต่อ วันนี้ติดต่อแน่นอน
นั่นแหละแต่ในกรณี
แต่โรค HIV นั้นไม่ติดต่อนะอันนั้น
แต่ว่าค่ะ
โรคอันนั้นเป็นโรคไปต่อมาแล้วติด
คือตามที่พระอาจารย์เล่าเนี่ยเหมือนกับว่า ถ้าเราดูแลกระแสพระจันทร์แล้วก็ เราไม่มีไปต่อมาแล้วติดอะไรเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเกิด
ใช่
มันน่าจะเกิดกับคนที่มีกรรมมีการกระทำอะไร
ใช่มีต่อกันมาแล้วแต่ตอนนี้ต้องมาแก้ไงมีต่อกันมาร้อยล้านพันล้านแสนล้านล้านล้านชาติแล้วไงมาถึงตอนนี้มาแก้แม้จะเป็นพวกหวัดพวกอะไรพวกไอพวกหนาวพวกหวัดพวกหวัดอีแดงอีกาที่ไหนก็ตามแม้จะเป็นเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียในร่างกายเรานี้ก็ตามคือเคยต่อกรกันมาแล้วตอนนี้เราจะมาให้มันเป็นอเวเรนะกตัมมันติต่อไปกับการจองเวรไม่มีตัดขาดไง เข้าใจไหม
คือหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ที่กลัวโรค
เจ้าหน้าที่ที่กลัวโรคให้ทำอย่างนี้อย่างที่บอกเนี่ยถ้าหากเจ้าหน้าที่ไหนไม่ทำก็ช่างโทษเขาสิ มันขึ้นอยู่กับเขาอะเข้าใจไหมเล่า เดี๋ยวถ้าไปแนะนำถ้าคุณประทีปไปบอกว่านี่เพื่อนเอ้ยต้องอุทิศบุญอุทิศบุญนี่ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยประทีปมึงงงไงก็ขออภัยนะเพื่อนนี่เข้าใจไหมล่ะถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยน่าสดเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมาได้จากไหนมาสูตรนี่มาจากไหนจากไหนก็เอาเข้าใจไหมรีบแนะนำเข้าหากแนะนำแล้วไม่เข้าใจพาไปเจ้าพ่อนักพูดมีอยู่ ใจไหมล่ะ เคยจองกันมาแล้วบางคนบอกว่าเคยจองกันมาก็ตามเราไม่เอาแล้วเราไม่จองเวรกับใครแล้วพอเลิกกันไม่ใช่นะฝ่ายจองยังจองอยู่อ่ะเข้าใจไหมเข้าใจไหมฝ่ายจองยังจองเราต้องส่งอะไรไปให้ฝ่ายจองมากๆมากๆฝ่ายจองจะได้หยุดไม่จองเราไงเข้าใจไหมล่ะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ให้นี่ฝ่ายจองมันไม่ยอมแต่ว่าไงเราไม่จองแต่เขาจองเข้าใจไหมเข้าใจนะเข้าใจนะเราไม่จองแต่เขาจองเข้าใจไหมมันแย่ตรงที่เขาจอง นะเอาเกลือบตามมา
ครับก็เวลาผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วครับแต่ว่า หลวงปู่ยังเมตตาอยู่
ทำไมคนตายคราวละมากๆเวลามันฆ่าสัตว์นี่ช้อนออกมาในทะเลทีละหมื่นล้านแสนล้านตัวไม่ได้คิดหรอกคนคิดตั้งแต่ว่าเวลาว่าคนตายเนี่ยคิด อย่างที่สึนามิที่ภาคใต้พวกเขาทำอะไรกันมาเอ้ยไม่ต้องห่วงนะมันฆ่าสัตว์ทีละหมื่นตัวแสนตัวล้านตัวเข้าใจนะคำถามนี่ เลยต้องไปตายรวมกันไง
ครับ ถ้ามีคำถามจะใช้ไมโครโฟนเลยนะครับเดี๋ยวพอดีท่านนี้ยกมือก่อนนะครับเชิญ
เอา
ส่ง
โอ้ยคนถือไมโครโฟนไปบริการนี่ก็สลบกันแล้ว
ฝากส่งไปหนึ่งนะครับ
ถามมา ส่งต่อกันเลยมันไม่กัดหรอก
ค่ะกราบเรียนถาม
ถ้าใครอายเขียนคำถามส่งมาก็ได้นะ
ค่ะเรียนถามพระอาจารย์ค่ะคือดิฉันอยากตั้งสเกดูค่ะว่าวันนี้จะอุทิศส่วนกุศลให้ใครดิฉันจะใช้ประโยคว่า สมมติทำบุญเนี่ยค่ะขออุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรผู้มีพระคุณทุกท่านและสรรพสิ่งทั้งหลายในสากลโลกรวดเดียวเลยได้ไหมคะดิฉันไม่อยากตั้งสเกดูว่าวันนี้ให้เทวดาวันนี้ให้ครู
เอางี้ก็แล้วกัน ถ้าท่านส่งของไปให้เอาสมมุติว่าส่งไปที่โรงพักนะโรงพักใดโรงพักหนึ่ง ส่งตูไปว่าของนี้ให้ตั้งแต่ผู้กำกับจนถึง พลตำรวจ อยากทราบว่าถ้าในนั้นมีปากกาด้ามทอง2ด้ามมีด้ามเพชร1ด้ามแล้วก็มีปากกาธรรมดานี่300ด้ามอยากทราบว่า ไอ้ด้ามทองด้ามเพชรเนี่ยมันจะตกถึงใคร
มันจะเป็นบุญวาสนาของคนที่จะรับไหมคะว่าสมมติว่าเจ้ากรรมนายเวรที่ทำบุญ
เมื่อเรารู้ว่าเขามีบุญวาสนามากกว่ากันเราก็ต้องรู้ว่าวาสนาของเขานั้นมาถึงภาวะนั้นแล้ว
ที่ได้รับได้ทอง
เราจะต้องไม่ส่งเสริมผู้ที่เจริญมากเช่นนั้นเราต้องส่งเสริมผู้ที่ต่ำต้อยให้ไปถึงความเจริญเพราะผู้ที่จะกวนเราให้ชิบหายไม่ใช่ผู้เจริญกวน เป็นผู้ต่ำต้อยกวนเราเข้าใจไหมอย่างเช่นไม่ใช่คนอย่างเนี้ยจะมาบีบคอเราหรอกมีแต่เชื้อโรคแต่กินคอเรา
พระอาจารย์คะท่านให้เจริญทั้งหลายที่อยู่ที่เราแผ่เมตตาให้ท่านจะตอบที่จะให้คนที่มีบุญบารมีน้อยกว่าหรอคะ
อะไรนะ
คือหมายถึงว่าสมมติเราให้สรรพสิ่งทั้งหลายในสากลโลกก็คือให้เจ้ากรรมนายเวรผู้มีพระคุณนะคะแล้วตอนนี้ มันควรจะไม่ทานอาหารก็เลยให้สรรพสิ่งทั้งหลายในสากลโลกทีนี้ใครที่จะได้ยังไงคะ
ก็เหมือน กับสาดน้ำออกไปในนี่ให้ดื่มไง กับยื่นให้เป็นขวดๆนี่ การยื่นให้เป็นขวดๆก็มีผู้ดื่มได้ แต่สาดไปเช่นนั้นดื่มได้ก็มีดื่มไม่ได้ก็มี แล้วทีนี้ถ้าหากว่าเราสาดไปอย่างนั้นผู้ที่มีอำนาจมาก เอาก่อนผู้ที่มีอำนาจน้อยบางทีไม่ได้เลย แล้วผู้ที่มีอำนาจมากนั้นไม่ค่อยมากวนพวกเรา ผู้ที่กวนพวกเราคือผู้ที่มีอำนาจน้อย ฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าการส่งสิ่งของเนี่ยให้นักเรียนอนุบาลเราต้องระบุไปว่าให้ครูแจกนักเรียนเห็นไหม แล้วถ้าส่งของไปให้ครูเราต้องบอกว่าอันนี้ให้ครูแต่เราจะไปรวบหมดเช่นนั้นถ้าหากเราขี้เกียจสัญญาณขี้เกียจจะสะท้อนนะ
ไม่ใช่ขี้เกียจค่ะไม่ใช่ขี้เกียจเลยเพียงแต่ว่าการทำบุญแต่ละครั้งเนี่ยอยากให้ทุก ท่านได้รับด้วยกัน
ทุกท่านได้รับเราจะต้องจ่าหน้าชองจ่าหน้าซองทุกที่เปรตผีปีศาจยักษ์คนธรรพ์กุมภัณฑ์นาคเทวดามารพรหมไง แต่ถ้าเราเลือกไปที่เดียวใครผู้มีมิตร มันก็เลือกเข้าใจไหมเพราะสัญญาณบุญเป็นสัญญาณพลังจักรวาลเข้าใจไหม ใครมีพลังพอจะรับได้เยอะมันจะเอาก่อนเข้าใจไหม ฉะนั้นอย่าลืมนะว่าพวกพรหมใช่มีเมตตาแต่พรหมจะไม่เมตตาเปรตกับผีนะจำไว้อาตมาเคยเห็นเยอะ และเทวดาที่ว่ามีเมตตานี่ก็เมตตาในกลุ่มเทพด้วยกันกับกลุ่มมนุษย์ที่เป็นญาติแต่เทวดาที่ไม่ใช่กลุ่มเดียวกันและไม่ใช่ญาติอย่างเช่นเทวดาจะไม่ยอมเมตตามนุษย์ที่ไม่เป็นญาติ และเทวดาจะไม่ยอมเมตตาเปรตผีไม่ยอมช่วยเหลือเปรตผีที่ไม่ใช่ญาติ
แล้วพระอาจารย์คะแล้วทีนี้อย่างกลุ่มคนที่เราจะแผ่เมตตาสรรพสิ่งที่เราจะแต่เมตตาให้มีกี่ประเภทแล้วคะจะได้นับวันถูกอะค่ะ จะได้แบ่งวันถูกว่าวันนี้ให้ใครบ้าง
ใช่
<laughs> เพราะว่าอย่างเทวดาคนธรรพ์อะไรต่างๆนี่จะสรุปแล้วท่านสามารถอยู่กลุ่มเดียวกันได้ไหมสมมุติว่า
ไม่
แล้วในการถึง
พยาบาลกับนายแพทย์ก็อยู่คนนี้คนละแผนก
ค่ะ แล้วถึงได้กราบเรียนหลวงปู่ว่าหลวงพ่อว่า ทั้งหมดมีกี่ประเภทคะ
มีชื่อเขียนไว้ที่ไหนไม่รู้นะ แต่อยู่
จะได้เซตได้อะค่ะ
จะแหละถ้าหากว่าวันนี้อยากจะเขียนก็เขียนเอาที่เป็นผีปีศาจที่ชั้นต่ำสุด
ชุดเดียวกันใช่ไหมคะ
นะนี่ชุดเดียวกัน
ค่ะ วันนี้ ก็ไม่มี
ก็
จะให้ทำอะไร
มีคำถาม